มาดูสายลุยสำหรับรถเก๋งนะครับ Hammer H10 Dakar Rally นะครับ Hammer ตัวนี้สีดำด้านครับ ติดตั้งกับยาง Toyo Tires Open Country ครับ AT3 ตัวนี้ตัวหนังสือขาวนะครับ ดอกยาง ตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan ล้อสเปคกว้าง 7 นิ้วครับ ET บวก35 ครับ4รู100ใส่รถเก๋งทำเป็นสายลุยนะครับ สายแคมป์สาย cross country ประมาณนี้ได้เลย ใส่ได้หมดครับ4รู100 Honda City Hatchback และตัวธรรมดา Toyota Yaris นะครับ Toyota Yaris Toyota Ativ Suzuki Swift นะครับ มาแต่งแนวนี้กันค่อนข้างเยอะ ยางเป็นเบอร์ 18565 R15 นะครับ เรารอแบบนี้เลย ยางเป็นปี 2024 นะครับ ทั้งชุด 19,500 บาทนะครับ รวมติดตั้งรวมปลอกกันสั่นรวมน็อต รวมทุกอย่างแล้ว รวมถ่วง4ล้อแล้วนะครับสำหรับรถเก๋งสายลุย มาดูตัวจริงกันได้ที่ร้านนนท์สต๊อปออโต้ไทยครับ ตรงข้ามราบ11